สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 ราคาทองคำสปอตเมื่อวานช่วงกลางวันสดใสเหลือเกิน ปรับตัวขึ้นทะลุแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ 1,800 ดอลลาร์ได้ แล้วก็สามารถทำจุดสูงสุดในรอบ 3 สัปดาห์เลย ปัจจัยหนุนนะคะมาจากที่บอนด์ยิวอเมริกาอายุ 10 ปีที่ลดลงแต่ระดับที่สุดในรอบ 2 สัปดาห์ นอกจากนี้เองช่วงกลางคืนสหรัฐประกาศดัชนี PMI ภาคบริการเดือนมิถุนายน โดย ISM ตัวเลขนี้ลดลงเหลือ 60.1 ต่ำกว่าประเมินไว้เยอะเหมือนกันนะคะว่าจะลดลงเหลือ 63.9 อย่างไรก็ดีเริ่มมีแรงเทขายทองคำออกมาในช่วงกลางคืนหลัง 4 ทุ่มเป็นต้นไป ทำให้ราคาทองคำนะคะปิดตลาดเนี่ยต่ำกว่า 1,800 ดอลลาร์เงินดอลลาร์กลับมาแข็งค่าขึ้นก็กระทบกับราคาทองคำด้วย ปิดตลาดเมื่อคืน 1,796 ดอลลาร์เพิ่มขึ้นมา 5 ดอลลาร์ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นขายออก 27,500 บาท เพิ่มขึ้นมา 250 บาทค่ะ ราคาทองแท่งของ Hua Seng Heng ตี 2นะครับปิดที่ 27,470 บาทค่ะ ประเด็นที่ต้องติดตามคืนนี้นะคะค่อนข้างจะสำคัญทีเดียวจะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 15-16 มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งครั้งนั้นก็มีผลที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวลงต่อเนื่อง เพราะว่าเฟดส่งสัญญาณว่าจะขึ้นดอกเบี้ย เร็วกว่าประเมินไว้ 1 ปี การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดครั้งนี้จะทำให้เราทราบมุมมองของเจ้าหนี้เฟด ในรายละเอียดที่มากขึ้น นะคะก็คาดว่าอาจจะมีการพูดถึงเรื่อง QE นะคะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าความเห็นที่ให้ไว้เนี่ยนะคะ คุมเข้มมากกว่าที่ประเมินไว้หรือเปล่า นะคะว่าถ้าสมมติมีการกำหนดเวลาแน่นอนในการที่จะลด วงเงิน QE แล้วก็จะปรับลดเท่าไหร่นะคะมากกว่าจะประเมินไว้อาจจะกระทบกับราคาทองคำแต่ยังเชื่อว่าในส่วนของรายละเอียดเรื่อง QE ยังอาจจะไม่มีนะคะมันกระทบทางลบกับราคาทองคำน่าจะไม่มากค่ะ อย่างไรก็ดีคืนนี้ก็จะมีการแถลงของประธานเฟดสาขาแอตแลนตาด้วยนะคะท่านนี้เคยให้ความเห็นว่าเฟดควรปรับดอกเบี้ยในช่วงปลายปีหน้า นะคะซึ่งถ้าเกิดความเห็นที่ ส่งสัญญาณว่าคุมเข้มให้ประกันเงินมากขึ้นก็อาจจะส่งผลลบกับทองคำได้ แนวโน้มราคาทองคำในช่วงระหว่างวันคาดว่าจะเริ่มเคลื่อนไหวในกรอบที่แคบลง ทั้งนี้การเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดในคืนนี้อาจจะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้ ทองคำแนวต้าน 1,815 ดอลลาร์ และก็ 1,820 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนแนวรับ 1,780 ดอลลาร์ และ 1,770 ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ 27,200 บาท 27,050 บาท แนวต้าน 27,600 บาท แล้วก็ 27,650 บาทค่ะ กลยุทธ์การลงทุนนะคะ ถ้าเกิด ซื้อไว้บอกไปแล้วเมื่อวานให้ขายทำกำไรออกไป เข้าซื้อรอบใหม่อาจจะดูนะคะที่ทองสปอต 1,770 ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน 1,760 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทิศทางเงินบาทวันนี้มองว่าน่าจะอ่อนค่าลง เป็นผลจากที่เงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาแข็งค่าขึ้น เมื่อเทียบกับเงินสกุลหลักแล้วก็เงินยูโร ซึ่งเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นนะคะ ก่อนที่จะมีการเปิดเผยรายงานการประชุมเฟดในคืนนี้ รวมทั้งยอดสั่งซื้อสินค้า ภาคอุตสาหกรรมของเยอรมันเดือนพฤษภาคมตัวเลขเนี่ยลดลงมากที่สุดเลยนะคะ นับตั้งแต่มีการล็อกดาวน์ครั้งแรกในปีที่แล้ว เงินบาทแนวรับ 32.10 แนวต้าน 32.40 บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ